เรื่องย่อ FOUREVER YOU เพราะรักนำทาง EP ที่ หนึ่ง
ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เหตุการณ์คือ เอิร์ธหนีรักเก่าไม่พ้น โคจรเจอปอนอีกครั้ง อีสเตอร์ที่รับบทโดยเอิร์ธ กัษมนณัฏฐ์หนีมาเรียนไกลถึงภาคเหนือ ด้วยหวังว่าระยะทางกับสถานที่ใหม่ๆ จะทำให้ลืมความรักในอดีตที่จบลงอย่างค้างคาได้ ในที่สุด อีสเตอร์ก็ได้เพื่อนใหม่อย่างน็อต รับบทโดยบาส หัสณัฐ ที่ได้มาเป็นรูมเมทกัน และเพื่อนใหม่อีกสองคน อย่างไต้ฝุ่น รับบทโดยต้นหลิวเมธาพัฒน์ กับดาวตก รับบทโดยโอ๊ตธาราธร และที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักแก๊งสี่หมอชื่อดัง นั่นคือฮิล รับบทโดยปอนด์พลวิทย์ โจฮัน รับบทโดยแม็กกี้ รชตะ อาทิตย์ รับบทโดยเงินอนุภาษ และต้นฟ้า รับบทโดยบีเวอร์พัสชน การรวมตัวกันของนักเรียนหมอหน้าตาดี รวย เรียนดี กีฬาเด่น ครบสูตรสุดเพอร์เฟกต์ในฝันของใครหลายคน และนั่นก็ทำให้อีสเตอร์ได้เจอกับฮิล ที่เป็นคนในอดีตคนนั้นอีกครั้ง ติดตามรับชมซีรีส์ FOUREVER YOU เพราะรักนำทางในวันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และดูย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่ วี ที วี ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที